ข้อคิดหนุนใจ
เราจะมีสันติสุขได้อย่างไร วางความกระวนกระวายลง ความกระวนกระวายเป็นปัญหาที่เราทุกคนต้องเจอ พระเยซูทรงเทศนาสอนไว้ในมัทธิวบทที่หกข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ว่า เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกทั้งหลายบนท้องฟ้า พวกมันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของพวกท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ ท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือ คำว่ากระวนกระวายในภาษากรีกจากพระวจนะในข้อนี้มีความหมายว่าความไขว้เขว เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ความกระวนกระวายนำมาสู่เรา วิตกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอันดับต่อไป คำว่าความกระวนกระวายยังถูกแปลว่าความกังวลใจในพระคัมภีร์ด้วย สำหรับหลายคนแล้ว ความกังวลใจเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าหากเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้น ผู้เขียนหนุนใจให้เรากลับไปอ่านพระวจนะของพระเยซูอีกครั้ง พระวจนะของพระองค์ไม่ใช่คำแนะนำ แต่ถือว่าเป็นพระบัญชาของพระองค์ หากเราพูดว่าไม่รู้จะไม่ให้กระวนกระวายได้อย่างไร เพราะว่าตัวเองมักจะมีเรื่องให้วิตกกังวลอยู่เสมอ ผู้เขียนเคยได้ยินคนมากมายพูดแบบนี้ และคำตอบของท่านก็คือ เราสามารถหยุดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นได้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ได้เป็นตัวทำให้เราเกิดความกระวนกระวายโดยอัตโนมัติ ความกระวนกระวายเกิดขึ้นเพราะเรามีท่าทีตอบสนองกับปัญหาหรือสถานการณ์อย่างไม่ถูกต้อง พระเจ้าทรงมอบอิสระให้เราทุกคนในการตัดสินใจเลือกว่าเราจะตอบสนองกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นอย่างไร เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร เราสามารถเลือกได้ว่าเราคิดอะไร และเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมีท่าทีตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างไร ความกระวนกระวายไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระองค์ไม่ได้อนุญาตให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะได้มีความกระวนกระวาย พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นในชีวิตของเรา เพื่อช่วยให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในความเชื่อ หรือเปลี่ยนแปลงนิสัย ความคิดและท่าทีในเชิงลบของเรา พระองค์ไม่ได้มีพระประสงค์ให้เราเกิดความกระวนกระวายจากสิ่งเหล่านั้น พระองค์ทรงทำการในจิตใจของเรา เพื่อนำเราไปถึงจุดที่เราจะเชื่ออะไรวางใจในพระองค์มากขึ้น ทำตามพระองค์อย่างเต็มที่ และเพื่อให้เราได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ได้ เราเลือกที่จะตกลงในหลุมพรางของความกระวนกระวายได้ หรือเราสามารถพูดได้ว่าพระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอมอบสิ่งนี้ไว้กับพระองค์ เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถควบคุมมันได้ ข้าพระองค์รู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยในสถานการณ์นี้ แต่พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ พระองค์ทรงรักข้าพระองค์อย่างสมบูรณ์ และข้าพระองค์เชื่อวางใจในพระองค์ว่าจะทรงจัดการสิ่งเหล่านี้ตามที่พระองค์ทรงเห็นสมควร ข้าพระองค์รู้ว่า ไม่ว่าพระองค์จะมีแผนการอะไรให้กับข้าพระองค์ สิ่งเหล่านั้นก็เพื่อการดีของข้าพระองค์ทั้งสิ้น ข้าพระองค์รอคอยที่จะเห็นว่าพระองค์จะทรงแสดงความรักและฤทธิอำนาจของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์อย่างไร นี่เป็นหนทางสู่สันติสุข ซึ่งนำเราออกจากความกระวนกระวายและความวิตกกังวลได้
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่